Reaction ของพี่กิตยา
ครับ
นะครับที่มีต่อ rack หรือการรักษา rack หรือ clear super rack เพื่อไป release นะครับ
ครับ
โดยหลักการเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ คือไปสร้างมุมไว้ก่อน
อ๋อ
ถูกไหม
ครับ
แล้วก็จะเข้ามาเพื่อเก็บมุมนี้ไว้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มา release super rack เอาข้างหน้านี่
ครับ
นะครับ จะไม่ใช่เป็นการหมุนมาแล้วก็คลาย rack เลย แล้วก็ตีเปี้ยแนวนี้คือ
ครับ
weak แน่นอน
ครับ
นะครับ
ครับ
rack โดยทั่วไปจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมพี่
ครับ
แล้วก็ release อย่างนี้นะ
ครับ
ทีเนี้ยภาพแวบแรกที่ผมเห็นที่ซ้อมวันเนี้ย
ครับ
พี่มีการสร้าง rack พี่มีการเตรียม rack ลักษณะอย่างนี้ให้ผมเห็น
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ออก แต่แต่ปัญหาเลยก็คือการเชื่อมต่อระหว่างชุด
ครับ
body นะครับ
ครับ
กับชุด shoulder blade ชุดนี้
ครับ
นะครับโดยโดยถ้าเป็น
ครับ
mechanic สาธิตอย่างที่ผมทำเมื่อกี้นี้
ครับ
body กับ shoulder blade shoulder จะต้องหมุนไปองศามากกว่า body เสมอ
ครับ
เพราะมัน flexible กว่ามี body ที่มีกล้ามเนื้อที่ปล่อยให้ได้มากกว่าชุดคู่นี้ถูกป่ะ
ครับ ครับ
ทีนี้เวลาเราเราเรา start downswing นะครับ
ครับ
เราก็จะเอาพวกเนี้ยนำมา ซึ่งมันขึ้นที่ได้น้อย
ครับ
นะมันไม่ช่วงยืดมันน้อยนะครับ
ครับ
แล้วมันก็จะมีช่วงนี้ตามมาถูกไหม
ครับ
ทีนี้พอมันตามมา shoulder blade มันก็เรียงอยู่แล้วครับพี่
ครับ
ว่าซ้ายมาก่อน และขวาก็ตามมา
ครับ
อันนี้ปกติ
ครับ
แต่ผมเห็นลักษณะที่พี่เอาตัวเนี้ย เอา rack ตัวนี้เข้าโดยลักษณะที่พี่จะเอาตัวเนี้ย
อ๋อ
หมายความว่าพี่จะเอาขวาเข้าเหรอ
อืม
แล้วซ้ายพี่ไปไหนหน้าอกไปนี่ shoulder blade พี่อยู่นี่ซ้ายพี่จริง ๆ มันต้องอยู่นี่แล้ว
อืม
เนี่ยพี่ดูตรงนี้ดิ
ครับ
แล้ว rack มันอยู่ทั้งคู่เห็นป่ะ
อืม
และอันไหนคือ effective
อืม
อันเนี้ยผมมักจะบอกว่ามันรั่ว
ใช่
แล้วเวลาที่เรามองมิติด้านนี้ เราพูดเสมอการขึ้นขึ้นตัวเนี้ย ให้อยู่กับ shoulder blade อย่างนี้
ครับ
เราจะไม่ให้มันไปอยู่อย่างนี้
ครับ
นึกออกไหมฮะ
ครับ
ทีเนี้ยพี่กิจจาพยายามแก้ปัญหานี้อยู่ผมเห็นพี่ขึ้นอย่างนี้
ครับ
แต่เวลาพี่ downswing พี่ไปเกิดตรงนี้ขึ้น
อื
แล้วพี่ก็เน้นว่าพี่มี
ม
rack แต่เผอิญตัวนี้รั่วไปแล้ว
อ๋อ
นึกภาพออกไหม
ครับ ครับ
อ่าถามว่าความเข้าใจ concept ดีไหมดีแต่
ครับ
reaction พลาดตรงไหน
อืม
พลาดตรงช่วง transition แล้วก็พาเข้า
ครับ
พี่ไม่ได้พลาดช่วงสร้างเลยเพราะพี่สร้างข้างนอก
ครับ
แต่เวลาพี่เอา body ไปไล่ไล่เรียงไป body shoulder blade แขนนะครับ
ครับ
rack
มันไม่มา มันดันยุบ
มันไม่ได้อะ
อืม
เห็นชัดไหม
ครับ เห็นชัดครับ
อันนี้เคลียร์นะ
ครับเคลียร์ครับ
อันนี้เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆแก้และแกะไปแล้วกันนะครับพี่
ครับ
อยากจะพอยให้เห็นเท่านั้นเอง
ครับครับ
ครับครับ
ดีครับ ไม่งั้นผมไม่รู้ตัวเลยว่าผมพลาดตรงนี้อ๋อ
ผมเห็นแวบแรก